ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นนะครับเนาะเอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศอายุหอประทับนะครับเนาะวันที่สิบสามครับผมหลังจากแอดมินไลฟ์สดไปนะครับเนาะแล้วก็ปูขึ้นหอ มาเบิ่งมาฟังมาชมนำกันพี่น้องเนาะครับเนาะอย่าพลาดเด็ดขาดเท่า ไปเบิ่งว่าปูจะให้แนวทางเข้าตัวดีมื้อนี้มื้อใดเนาะครับเนาะ ตัวใด อย่าพลาด นะครับเนาะฟังเบิ่งคักๆพิจารณาไปนำกันนะครับเนาะ แนวทางที่แอดมินหามาฝากโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับผม ไปเบิ่งบรรยากาศบนหอประทับนำกันครับ ครับผมเนาะมาเบิ่งบรรยากาศเรื่องหอประทับนำกัน
สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาพระขันคารวะเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้เป็นวันที่สิบสามแล้ว
ครับสำหรับมื้อนี้
แล้วก็จั่งใดก็ปู่พิจารณาเบิ่งว่าปู่เพิ่นได้สร้าง
โอ้ พิจารณาแล้ว วันนี้วันที่สิบสามสมควรพิจารณาได้แล้วนะพ่อนะ จะออกโป้หรือออกก้อย เสียงนกแกนแวนหรือว่านกแก้วจะเหลืออยู่หรือเปล่า แล้วก็เสียงโกนบักคุ้นคืนกับเสียงโกนของยืมแล้วรวยสมควรพิจารณาได้แล้วนะว่าสันว่า
โอ้
สมควรแล้วนะสมควรแล้วนะกูนะ อ๋อว่าสิเต้นคักคักงั้นว่าใส่ชุดไห้ด้วย
อืม
ว่าสิเต้นโชว์ด้วย
ว่าสิเต้นโซ่อยู่นะปู่
ตักเทจังไรหรอเอาพาพ่อไปตัดชุดรับว่า
<laughs>
ป้าที่เท่าว่ะพ่อว่าสิเต้นอยู่นี่
เออ
ว่าให้เต้นเกิดถือผ้าร่มว่าสั่น ยังไปใช้ถุงยังกระดอกกระเรียเพราะว่าสิชิดถิวชิดถิว
เออ
จักเทจังไรว่าลูกยังไปใช้ถุงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวระวังนะเดี๋ยวระวังนะ
อืม
พ่อถือร้อยเต้นเยอะเมื่อเช้าหาว่าสั่นดิ
จังหวะ
มาถือเต้น ไอ้ร่างหลาว่าต้องเต้นแบบใครช่วยจักมือแรงว่า พ่อก็เลยเห็นข้างหลังเลย เห็นจักสี่อย่างเห็นว่าว่าหาแห้งเห็นว่า
อืม โอ้ย
เอาแต่ตีไผ่อีร่างหลาว่าหายพอแล้ว
อืม
โอ
ตีพ้อกับว่าอะไรอีร่างเราแก้ว
อืม
อ้าวจักเห็นจังไหน
อืม
เอาเห็นอยู่ในช่องคือนี่ถามว่าแล้วผู้ใดสิเห็นพอแล้ว
อืม
พอรักเต้นใช้เพลงคงจักว่าเพลงไหนคงจักว่า
ว่านปู่ขอหวยบ่ปู่
ว่าแม่วันนี้ฉันอยากจะเมา ฉันก็หักจัง น่ะ
หมู่บ้านบ่ได้เลยนะปูเนาะว่า
อืม หูจักว่าผัวไปใต้อีหนู ผู้น่ะ
อืม
ผัวไปใต้อีหนูมึงนี่คันกูว่าว่ากูขอบคุณแล้วล่ะมึงนี่ว่าเขาตายฟ้ากันลูกพอ ว่ามันตายว่าเขาตายว่า คือว่าจังสัน เอ้า ว่าแล้วก็เต้นดีได้เพ่ง มึงนี่ว่าเขามึงตายว่าท่านผู้เฒ่าหงายเงือกว่าทุก ว่าว่าผู้นุ่มได้ว่าแต่ผู้เฒ่าว่าว่าจังสันเพ่งเนาะ เขาเอิ้นว่า ผัวไปใต้อีหนูตะพอว่าจัน อืมไปหยังผัวคือได้ไปใต้อีหนู กะเบิ่งในเพ่งตะพอว่าจันอืมไปหยังไปหยังคือรักไป อืมไปเมื่อปีเมื่อถ่ายว่าได้หนูจ้าคือว่าว่าจันว่าอืม ว่าได้แค่ไปใต้อีหนูในว่าอีหนูหน่อย
อืม
ระวังให้ดีนะ ระวังให้ดีนะมาหาเฮงเคยไปใต้อีหนูหรือเปล่า
อืม
ไม่เคยว่าท่านเคยไปช่องแต่หูหนูนั่นแหละว่า
อืม ไม่เคย <laughs>
เอากล้องไปช่องเบิ้งนั่นแหละเพราะว่าท่าน
อืม
ช่องเบิ้งตั้งแต่แต่เที่ยงนั่นแหละว่าท่านว่า
อืม
มาหาให้ ไม่ได้ไปช่องน้ำหรอกช่องน้ำต้นไม้ช่องน้ำไม้ตะเคียนช่องน้ำต้นกล้วยว่าท่าน
<laughs> อืม ครับผม
เออไม่ได้ไปช่องอีหนูหรอกว่า
<laughs> อืม
ขั้นช่องอีหนูอีนกเกี้ยวปากขาผิว ว่าขัดมาไหนเนาะ อีพอจังนั้นรู้ดีนะว่าท่านว่าว่ารู้ดีจังไรคำว่าหาเงินไปช่องเวิงแต่น้ำต้นไม้
<laughs> เออ
อืมมือนึงกับแม่ตะเคียนอืม
อืม
มือนึงกับ แม่ตานี่
ครับผม
อืมมือนึงกับแม่ทองพอ ทองพอว่าเห็นเด้อขั้นพอว่าบอก
<laughs>
ทองจังไรกับว่าเห็นขั้นพอว่าบอก
เออ อืม
ทองหาน้ำต้นไม้เอาเอาแป้งไปลูบตรงนี้โอ้ ไปลูบจังไรมันถีเฮ้
<laughs>
ได้ทำทายกู
เออ
ให้จังไรถือเห็น เพราะว่าถึงไม่แก้เอ๋จากว่า
อื
สิบ่แล้ว
ม
อย่างไรเด้อไรเด้ออ๋อน้องแล้วน้องแล้วว่าเอาแล้วปฏิวัติเนาะ
<laughs>
คักแน่นางว่า นั่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอสิผ้าให้จังมือหรือเปล่า
อืม
อืม
เออสิไปเฮ็ดโมงอกโลกให้ช่วงนี้
<laughs>
ถือว่าแรงแปดข้อคุณว่าว่า ปาที่เข้าปาที่เข้าว่าเอาแล้วเพราะว่าเอาแล้วว่าจัง
เออ
เอ้า บาทนี่วันที่สิบสามใช่ไหมอืม
ครับผม
จ้า
ปู
เมื่อนี้วันที่สิบสามเหมือนมือเหมือนเป็นเมื่ออื้อเป็นวันที่เท่าไหร่
สิบสี่จ้ะปู
สิบสี่
ปี วันที่สิบสี่ว่ะ
ครับผม
จ้า
เมื่อคือเป็นวันที่เท่าไหร่
สิบห้าจ้า
อืม
มือตึงเลย
สิบหกปู
ว่าแมน
วันรวย
เออมือเลขออก วันพักมาไหน วันที่เลขออก เออวันที่สิบหกเดือนต่อหม้อไก่มาแล้วพอเหลือท้องถามมือนึง เหลือท้องถามมือนึงไม่พอว่าฉัน พอ เบ้าดีๆแล้วใจว่าดีแล้วได้เลยเนี่ยขายเข่าเมื่อเรานึงนะได้ว่าฉัน
อืม
เข่าไม่แห้งถือว่าฉัน อ๋อจะสิเฮ็ดจังไหนอีพอเออว่าฉันขั้นว่าถือก็อยากได้น้ำเพิ่มหามันออกว่าฉัน พอได้ทางมือทางกุศลน้ำเพิ่ม เอาสิได้หรือเปล่า ถามว่าวันนี้ก็ถือ ได้หลาย
อืมถือคักหนูปู
เธอพ่อถือเออเลย
สาธุ
พ่อถือกินถือว่าฉันว่า ถือมันมีสองถือนะ ถือได้เงินกับถือเสียง พอไม่ถือกินกับถือตายไม่พอกับถือแบบไหนพอว่าวิดีแล้วว่าค่ะ เอาให้มันมันมันเอาให้มันถือคือสรุปได้แล้ว มองว่ามันว่ามีโค้งสุดท้ายมั้ง
จ้า
งวดนี้พ่อว่าหายว่าโค้งสุดท้ายว่าไม่ อืมให้ปัจจุบันนี่แหละ
อืม
ปัจจุบันพันด่วน ให้ทุกวันนี้แหละ ไม่ให้โค้งสุดท้ายหรอกอืม โค้งสุดท้ายกูรักคนกับเวกว่านะพอหายใจเนิ่นๆว่า หายมาแล้วก็ให้พิจารณา ถามว่าอันที่พอปล่อยถือแล้วแล้วลูกแล้ว เองนักหลามาถามพ่ออีกพ่อ มันถือว่าเป่าคือพ่อว่ากัน บ้าอีกแล้ว
เนี่ย
มันถือว่าเป่าว่าพ่อ ว่ากัน พ่อได้ถามว่าเป่าแบบไหน
อืม
เป่ามันออกท่อกันนะไหมพ่อว่ากัน ขั้นเป่าก็มีชุดชุดหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้ามันเป่าว่าพ่อเป่าว่าจานพ่อว่า อ้าวว่าอีกแล้วว่า อ้าวไปแล้วได้ตัวเดียวว่าแม่งว่า แม่งว่าค่ะ เอาตัวเดียวว่าได้กล่าวไว้ละเกียบ หูจักว่าอีนั่งเกียบ อีนั่งนกเกียบหูจักว่า
อืม
ไม่ได้กล่าวนะ เอาไม่เอาเปลี่ยนอีกแล้ว ว่าที่ทิพขาวเปลี่ยนแบบอุ้งยายแบบกูเจ้า กูรักคนรอยว่า
โอ้บ่ได้กลับยากเนาะปู่
ไม่ต้องกลับเอาตัวเดียวไง
โอ้
ไม่ต้องกลับให้มันงา
ว่า
เป่ามาเป่าเป่ากันยังมา
ยังต้องเป่าแบบไประบาดปู่เอ้ย
ตายวันนี้แหละมาหาแพ่งตายแค่นี้ พญานาคเจ็ดเสียนใช่ไหม
ครับผม
จ้าปู
ซ้ายมีกี่เสียน
เจ็ดค่ะ
เจ็ดค่ะ
ขวามีกี่เสียน
เจ็ดค่ะ
เจ็ดค่ะ
พ่อว่าได้เปลี่ยนสักเสีย
เจ็ดเจ็ด
พ่อว่าได้เปลี่ยนนี่ ได้เปลี่ยนเสียนพญานาคหรือเปล่า
อืม
เพลงมาจากพ่อว่าไปนับธรรมะครบ เท่านี้กับแปลว่า
มันเป็นยี่ลอตเตอรี่บ่ปู
เอาอีกแล้ว กูชื่อเจ็ดสองก็ค่ะ
ไปเฮาแลน
กูชื่อเจ็ดสองเดี๋ยวแต่ให้มาว่าเจ็ดเจ็ดบาท กูที่ไปขายเขามาจะขายหน้าบัตรเขาเมื่อเรานั่นแหละ ไม่ต้องขายข้าว
อืม
ไม่ต้องขายอะไร ไปเอามาเลย นี่คือโค้งสุดท้ายเลยโค้งสุดท้ายเลยโค้งสุดท้ายเลย ออกแค่แน่นอนไหน เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ออกว่าเท่าจักเสียอีกทอง ออกอีกแล้วว่ะ
ที่มาเนื้อแม่กันละปู
เอาผู้ใดก็อยากได้ตัวเดียวว่าไงวะ ก็เอาตัวเดียว ตัวเดียวกับว่าอะไรกลับได้หรอได้ว่าค่ะ เพิ่มแค่ตัวเดียว รับรองพ่อไม่เพิ่มอีกแล้ว เพิ่มตัวเดียว บนผู้ร่างละพ่อ ชูแท้แต่จะพิจารณาเอง ของแท้ว่าจังอืม พ่อว่าหูจักได้เลยเป่าเป็นจังไง ไอ้นั่งหลาว่าถามว่ามันได้เท่ากัน เป่าได้เท่ากันนะพ่อ อืมพิจารณาดูแล้วลูกน้อง พิจารณาบ้าง แต่ว่า พ่อ เจ็ดศูนย์เอาไปไว้ไหน เจ็ดศูนย์ก็ไปไว้หวังเก้าว่านั่นล่ะ เก้าศูนย์ได้พ่อเอาไปไว้หวังไหน เอาไปหวังเก้ามันคือเก้า ว่าเอาไปไว้หวังไว้ มันอยู่จุดเดิมนั่นแหละ เพียงแต่เพิ่ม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  เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
พ่อทำอะไร เอาอีกแล้วอีกเขา เออพิจารณาเบิ่ง เพราะว่าพญานาคเก็บเสียงมันบ่ลูก
ครับผม
จ้า
ที่ทางแล้วเร็วๆนี่ ข้างนี้ก็เก็บ ข้างนี้ก็เก็บเพราะว่าครบทั้งสองนะนะ
จ้า
พญานาคเก็บเสียงครบทั้งสอง พิจารณาเอาพิจารณาเอาอืม มันเป็นจังทันนะ ว่าได้เปลี่ยนอีกแล้ว ว่าต้องตกใจหรอกว่าอยากซื้อกับว่าต้องซื้อว่าชักเก็บเก็บซื้อซื้อ อืมที่มันไว้หันละ ที่มันมันเป่าบ้านหันยุหันละ มันว่าได้เสียค่ารถได้หรอหาซื้อเก็บเก็บ มันว่าสั่ง อีนั่งกองกอยว่าได้เอาจักใบว่าสั่ง พอคือว่าถือเอ้ามันก็ถือเรากับมึง ถือเราได้แบบอีนั่งกองกอยถือกับมึงเรา อีนั่งหนักหน่อยคือว่าทางนี้ อีนั่งนกยาคือ ไม่แล้ว อีนั่งแตงโมก็ไม่แล้ว ไอ้นั่งหลาพอก็ไม่แล้ว
จ้าคุณครู
เสียจวน
จ้า
มาไม่เลย พูดแล้ว มาหาแท่งเลยพอ มาหาแท่งเลย ว่าหายไปพอมาหา มาหาแท่ง แท่งเขียนหลายก็มึง
อืม
เขียนไว้ให้ก็มึงหลายก็มึงมาหาแท่ง แห้งหลายค่ะ คือว่าละพอว่า ที่เขียนมาเขียนมาถือแต่ว่าผู้ชื่อถือว่าละพอว่าท่านจะถามตรงนี้ละว่าท่าน
<laughs> ครับผม
ว่าอยากเล่าก็อื่นมาหาไม่ จักถือถือว่าถือ
อืม
แต่ว่าโตเขียนไว้ร้ายหลายถือถือ เขียนไว้ไม่ละค่ะอีร่างนกเพียบเขียนไว้กับไม่อีร่างแต่งโง่กับไม่ของอีร่างกองกอยแห้งหลายก็มอง ไว้หลายก็มอง อีร่างหนักว่า อีร่างหนักว่า ว่าท่านวิ่งนะ คือว่าวิ่งน้ำของ
ยังว่าได้ซื้ออยู่
เต้ ถามพ่อแม่ถามไหมถามพ่อว่าเห็น อันว่าเห็นเนาะ แต่ได้ว่าว่าท่านไหน แสดงว่าอีนั่งหนักมาชื่อตัวไหนกูกับเท่าชื่อแล้ว
เออเออแมน
เพราะว่ามันว่าไม่เหรอ
ถูก
คัดออกคัดออกว่าท่านว่า
อืม
คัดออก
ว่าซั่น
อืม ได้ก็หลับใจเย็นๆได้ก็หลับใจเย็นๆอืม เขาย่างมาก็ได้ ถามว่าอีนั่งสมพรได้ไป
เป็นขันมาถามแม่สมพรอยู่
ยังเลย
อืม
ยังเลย เอาอีกแล้วว่าสั่น
อืม
อีนั่งสมพรตายแก่แรงอีกแล้ว อืม อีนางสมพรปารา อืม
อันนี้ปูขัน
ถามว่าชื่อเลขถือไปมัน
ขันแม่สมพรปู
อืมจังสี่จังไหมมันจังสี่เห็น
อืม
ขั้นว่ามีขันเบิ้งกับเบิ้งเขียนเพี้ยน
ครับผม
เบิ้งบ่คิวบ่ใช่ค่ายแห้งบ่คิวครับ
จ้า
จังว่าเป็นจังไหน มาขัดมาแรง ขั้นบ่หวานบ่วนแห้งบ่คิวปานไหน
อืม
ขั้นวนพันได้หรือพี่คนมาทางไป
<laughs>
ได้หารางวัลที่หนึ่ง ได้หารางวัลที่ห้า ได้หารางวัลที่สอง ทุ่มบ่หวานบ่วน เป็นจังไหนผมนะว่า เป็นได้ได้หน่อยๆว่าได้หลาย
อืม
แต่ว่าสำหรับอีนางสมพรใช้ค่าถือว่าไร ป้าถืออีกแล้ว
อืม
ใช้ค่ายงานแล้วต้องไปรับใช้ค่ายว่าถือนี่นะ มาเรียกว่าไรน้ำตาว่า
ใส่
ค่ายอีนางสมพรต้องใช้เก้าสิบบาทนางว่า ใช้เก้าสิบบาทน้ำจังถือถือเลย
เก้าสิบบาทเนาะปู
อีนางสมพร แรงเงินพาเราวันนี่
เก้าสิบบาทอ่าแม่นาคน้อยจ่ายเพิ่มให้แม่สมพรหน่อย
ใช้เก้าสิบบาทใช้เก้าสิบบาทนางว่า
เก้าสิบบาทจ้ะปู
อืม เออจังทีได้ไหมใช้เก้าสิบถูกต้องโลกขั้นใช้เก้าสิบถูกต้อง แรงเงินว่าอะไรอีนางสมพรเก้าสิบ
ฟังอยู่ปู
แรงเงินบ่ คาดว่าแรงเงินกัน โอ้ จักที่ให้ว่าจังไร ถ้าไม่ได้จริง เตรียมแร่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 ไว้เราต้อง ได้ยินเสียงพ่อไหมอืมอีนางสมพร ค่าขายเก้าสิบ
ได้ยินไหมแม่สมพรปู่เรียกแล้วนี่
อีนางสมพรใส่คายไม่ถูกแล้วนะต้องใส่เก้าสิบนะ ได้ยินไหม เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วกูแห้งว่ามากกว่าสั่ง จ้างแต่ว่าออกนั่งเสียงพอกูได้อีนางสมพร ยังใจดื้อรั้นอยู่ว่าเอาละว่าใส่ ว่าเอาว่าไรเด้อค่ายเก้าสิบแล้วค่ายเก้าสิบเข้าใจว่าอีนางสมพร ว่าต้องมาหาพ่อหรอกคงจักเก้าหลักว่าอยากมานะ เอาจักว่าว่าต้องมา
ต้องใส่สิสายด่วนอีกแม่ปู
ค่ายเก้าสิบเก้าพอ
อ๋อใส่ค่ายเก้าสิบ
เอาถ้าเรารักข้าว่ามาถึงได้เก้าสิบเอ็ด
อืม
เอาเก้าสิบเก้าพ่อค่ายนั่นน่ะ หมายถึงว่าถอมาอีกพ่อว่าดีลูกว่าใช่ว่าอีกที่ ว่าดีแล้วไม่ชุดดีแล้วดิ อืม ไอ้นั่นสำคัญอย่างนี้วะ ค่ายเก้าสิบบาทเขาใช้ให้ถูกต้องเลย อืม ได้เดือรันได้เดือรันเอาเท่านั้นพอ อืม นั่นแหละ ถามว่าข้างอีนั่งสมพรใช้ค่ายเก้าสิบวัดที่ดีวะ ดีไปนะ อืมพอขั้นใช้หาที่แปดได้พอว่าไร ใช้แปดที่หาว่าไร ใช้หาที่เก็บพอว่าไร
เก้าที่เจ็ดเดียวปู
เก้าที่เก็บ ว่า
อืม
ว่าเก้าที่ มันคือที่ใดนะ มันไม่หลายรางวัลเนาะ
จ้า
แต่ว่าเก้าสิบไปเลย ต้องเก้าสิบไปเลย
อืม
ค่ายมันจังสีคิวแล้ว เก้าสิบเลย เก้าสิบเก็บหนึ่ง เขายางเชิงหรือเปล่า มีเก้าสิบเอ็ดกับเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดกับเก้าสิบ เจ็ดถือได้พอ
อืม
หน้าตาได้พอของแท้
จังหวะว่างที่ว่า
เอาอีกแล้วของแท้อีกแล้ว เอาให้เขาปลอมจ้าอย่างไรพอเบามากว่า
<laughs>
มันมีรางวัลเนาะ เอ็กซ์ก็มีรางวัล นาตักพระถังกระจายเก๊ทีเก๊ทีลูกหลานนั่งถือไอ้ช่อยให้ช่อยถางว่าทางเพื่อนว่า สมควรพิจารณา อันว่าท่อกันเลยพอเก๊เก๊เก๊ว่าให้เรา ว่าให้คนคิดคือคืออะไร เราก็จะคิดเอา อันนี้ว่าให้คนคิด อันว่าว่าว่าให้คนคิดนี่คือเก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์ เพราะว่าถือแล้วว่าอะไรคิดทำแต่ว่าเก๊เก๊ว่าให้คนคิดคือคือ พิจารณาดูมีแค่นี้แหละ มีแค่นี้จริงๆ ว่าอะไรตัวว่าอะไรโกหกอ่ะ น่ะอีนั่งท้องข้อนการแต่งค่ายเก้าทิพย์นั่นแหละ เก้าทิพย์เก้าทิพย์แต่ว่าหน้าอยู่นั่นน่ะ ล็อกแล้วก็ถือค่ายล็อกกับว่าจ้ะ มันไม่ร้ายไปเลยเนาะ พอว่าได้เป็นคนหมุนเนาะ กองฉลากคนที่เขาหมุน ว่าไอ้ปูตาไปหมุนนี่ ตอนยุดคุณน่ะ ตอนหมุนว่ามันพอนะ ตอนหยุด ฟังให้ดีนะตอนหยุด ว่ามันจะกระเด็นไปตัวไหนไง พิจารณาก่อน แต่ว่าพ่อกระสิไปคือเก้านั่นปูที่ฝักขาวพ่อได้ไปดิ ให้ปูตาไปละตั้งหูตาได้หรือว่าทางมา ตั้งกระรอกกระแวกอ้าวเรามาว่าให้พ่อ เออ ให้พกพกเพกเวกไปตั้งขัดว่าทาง ให้ปูตาไปพิจารณาว่าทางผู้ดูว่าว่าทางว่า ไปพ่อกระจะเอารถขั้นไหนไปอีกฉันมันดื่มบอกเสียเอกลูก เอากุญแจเสียบไว้หายแล้ว
จ้า
เอากุญแจเสียบไป เอาขั้นไม้หนักว่าไปมาจังแรง
ครับผม
ของพ่อกับไม้แต่ว่า อย่าปาก
อยาก
อย่าปาก เอาไว้ห่างละของบอกเสียเอกอย่าเอาไปก่อน เอาออกไปก่อนบอกเสียเอก เอาตั้งท่านละเอาเอามาที่กินน้ำมะพร้าวได้ไหม เอาไม่ได้ตั้งขันหาเลย อ่ะ ได้แล้วไหมเหรอ เออ สงสัยอีก สงสัยอีก เอามาดีๆด้วย ที่ต้องไปยึดรถทางพี่ด้วย เอาท้ายท้องปูซะว่าทาง
ครับผม
เอาท้ายเดียวก็ได้มาหาให้ว่า
ครับ
เอาให้มันแน่นอนครับพ่อ สมคำรำลือจ้ะเก้าถึง แค่นี้จบ
อืม
อ่ะแล้วเด็กไม่แห้ง ไม่จบไม่หลับไม่จบไม่หวานทุกผู้ทุกคนนะลูกเรา
จ้า
เอาเอา
เอา นะครับเนาะตามนั้นพี่น้องเอ้ย ตรงกับเลขกุญแจรถเสีย เสียเอกนะครับเด้อ มีอยู่ครับพี่น้องเลขกุญแจรถเสียเอกครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
คิด